ตามคอนเซปต์เลยครับ ปีนี้ Time to Shine ครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะฮะ ขอเสียงดังกับนักแข่งของ eArena หน่อยแล้ว ขอพูดคุยเลยละกัน
ค่ะ
ขอพูดคุยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ในที่สุดครับก็ถึงว่าเป็นวันของ eArena นั่นเองนะครับ วันนี้ถามถึงความรู้สึกหน่อยละกัน
ค่ะ
แชมป์แรกของเราครับ กับ Pro League รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหนื่อยมากครับ
อะไรครับ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมาก
คือโอ้โห คือเกมมันพลิกตลอดเวลาเลยนะขนมนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ไปถึง เจ็ด เกมเลยนะคะ
ใช
อ่ะทีละคนเลยดีกว่า
่
อยากให้น้องๆทุกคนได้พูดถึงความรู้สึกในใจ
อ่ะ
เพราะว่าแข่งกันมาอย่างยาวนานจริง
ครับ
ๆนะคะ แต่ละคนพูดเลยค่ะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้คุณได้แชมป์แรกแล้วค่ะ
ครับ
ได้แชมป์แล้วเว้ย
เออ
อ้า ว
เอาหน่อย เอาหน่อย Time to Shine นี่คือแชมป์แรกของเราเว้ยเออ
เออครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็เป็นพระรองมานานก็
ครับ
ขอสักทีครับ
เออ ทางด้านนู้นครับ รู้สึกยังไงบ้างครับแชมป์แรกของเราครับ
เอสอาร์ วายค่ะ
ก็ดีใจมากครับ ปกติได้แต่รองแชมป์
ครับ
อ่า
ครับผม
คิวคิวค่ะ
ครับ
น้องโฟกโฟกหล่อมาก มีอะไรจะบอกแฟนๆไหมโอ้ยน้องจะร้องไห้ทุกคนเออโอเค โอเค มันเป็น moment ที่ตื้นตันใจนะ มันเป็นความปิติยินดีที่เขาต่อสู้มาแล้ว อี เอ นี่ก็สู้มาตลอด
ใช่คือ
แล้ววันนี้เขากลับมาหลังจากที่ก็ห่างหายจากออฟไลน์มานานนะคะ
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
พวกเราเฝ้ามองเขาว่าวันไหนจะเป็นวันของ อี เอ สักที แล้ววันนี้พวกเขาทำได้ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบได้ไหมคะทุกคนคะ
ถามความรู้สึกโค้ชหน่อยแล้วกันครับวันนี้ครับ
อ่ะให้โค้ชพูดก่อนนะคะ พี่ไตก็เหมือนกัน
ครับ
ครับก็
ค่ะ
<coughs> ผมก็อยู่มาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็รวมๆเจ็ดปีกว่าของ อาร์ วี แล้วก็ผมพยายามมาตลอดครับ พยายามอย่างหนักมาก แล้วก็ผมได้มาแล้วทุกอันดับตั้งแต่สองจนถึงที่โหล ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักครั้งเดียวครับ
เออ
แล้ววันนี้ครับผมก็เป็นผมก็ได้ทุกอันดับเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ
นี
ได้แชมป์แล้วครับ
สุดยอ่ ด
สุดยอด ขอเสียงปรบมือให้โค้ชไต ที เอ็น เค หน่อยได้ไหมคะ เขาเป็นโค้ชที่ต้องบอกว่าหนุ่มเนี่ยหนุ่มอยู่มาตั้งแต่ซีซั่นสองเขาเป็นโค้ชที่ปั้นนักแข่งเก่งๆนะคะ เติบโตไปหลากหลายทีม และเขาก็หนุ่มเห็นเขาแชร์ moment ต่างๆ ว่าเขาเองเนี่ยไม่เคยจะสามารถวันที่เขาเป็นโค้ชอยู่เนี่ยพาทีมตัวเองเป็นแชมป์ได้สักที วันนี้โค้ชไตทำได้แล้วค่ะ ทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ ขนมถามต่อได้เลยครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ อี เอ ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดที่อยู่กันมาอย่างยาวนานยืนพื้น สี่ คน
อืม
มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งคือพี่จู้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วก็มีการเสริมทัพอย่างมหาเทพนีแกนเข้ามา
ครับ
คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้วันนี้เราได้แชมป์คะ แบบจุดแข็งของเราตอนนี้ก็ได้ มีใครอยากจะพูดไหมว่า
อ่า
เป็นชายโฟกน้องโฟกฮึบยังค่ะฮึบฮึบหนึ่งฮึบหายใจเข้าลึกฮึบแล้วมันเป็น
ฮึบ ฮึบเร็ว หายใจลึกๆฮึบ
moment ที่เราจะได้สื่อสารกับแฟนๆฮึบหนึ่ง
ครับ
อ่ะโอเค ความรู้สึกในใจก็ได้คิดว่าทีมเรามันแบบปังแค่ไหนวะวันนี้เราทำได้แล้ว
ก็จริงๆก็พวกเราก็พยายามมาตลอดครับ ก็ทุกคนเชื่อใจกันแล้วก็ไม่เคยโทษกัน ทุกครั้งที่แข่งแพ้ก็ยังไม่เคยโทษกัน ก็อยากขอบคุณทุกคนในทีมครับมากๆครับ
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ คือน้องอาจจะพูดเบานะคะ น้องบอกว่าทุกครั้งที่เราไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะเราไม่เคยโทษกันแล้วให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ
ครับ
นั่นก็คือจุดแข็งของทีมเรานั่นเอง โอ้โห
ครับผม
สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแมตช์สุดท้าย
อืม
มันไม่คล้ายๆกับเดจาวูเมื่อวานที่ว่าเอาจะต้องเจ็ดเกมอีกแล้ว
ครับ
เรากลัวไหมคะ แบบว่าโอ้กลัวว่ามันจะไม่จบอย่างที่เราตั้งใจแล้วให้กำลังใจในทีมกันยังไงบ้าง ตอนที่มันเสมอกัน
อืม
สามสาม เนี่ย
ครับ
โค้ชหรือว่าทุกทุกคนเนี่ยคุยกันยังไงบ้าง เฮ้ยไม่เอาไงเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ช่วยแชร์ moment นี้ให้ทุกคนได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอขอจากโค้ชก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าผมว่าโค้ชเนี่ยถือว่าสำคัญเลยฟันเฟืองหลักเลย
ค่ะ อ่ะตอน สามสาม โค้ชบอกลูกทีมยังไงหนุ่มหนุ่มขอ
ครับ
replay อีกสักหนึ่งรอบอย่างที่โค้ชบอกลูกทีมให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
อ่า
เอ่อผมก็จะพูดเหมือนกับทุกครั้งที่เคยแข่งมาก็คือ ผมอยากให้ทุกคนน่ะทำให้เต็มที่ครับ คืออย่าไปคิดว่ามันจะชนะหรือว่ามันจะแพ้ อยากให้สนุกกับเกมสุดท้ายของการแข่งขันนี้ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดในเกมนั้นนะครับ และแค่นั้นก็เป็น moment ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้วครับ
โห
สุดยอดนี่คือสิ่งที่โค้ชสื่อสารกับลูกทีมนั่นเองนะคะ
ครับ
คำถามต่อไปอยากให้ทุกคนพูดกันคนละหนึ่งประโยคละกัน
อืม
ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมหน่อย
อ่า
ขอบคุณโค้ชหน่อยว่าวันนี้มีอะไรอยากบอกเพื่อนๆไหมว่าเราทำได้แล้วเว้ยวันนั้นเราคุยกันมายังไงบ้างเราให้กำลังใจกันมายังไงบ้าง
ครับผม ครับ
บอกเพื่อนๆในทีมหน่อย
อ่ะ
วันนี้คุณแชมป์แล้วนะ
ใช่แล้วเอาจากฝั่งนี้ได้ไหม
อ่ะ สักนิดนึงสักนิดนึงทุกคนเฝ้ารอคำตอบของคุณอยู่ค่ะ
อ่ะ ครับ
ครับก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับที่แบบให้กำลังใจเสมอครับ ไม่เคย blame ไม่โทษอะไรเลยครับ มีแต่ให้กำลังใจกันครับ
ทุกคนเลยค่ะ
ครับ
ความรู้สึกที่อยากจะบอกเพื่อนๆร่วมทีมที่วันนี้พวกเราได้แชมป์แล้ว
อ่า
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ขยันซ้อมครับ แล้วก็ไม่ยอมแพ้
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ขยันซ้อมครับ
ที่ขยันซ้อม
เยี่ยมเลยครับผม
เขาซ้อมหนักจริงๆดูจากสัมภาษณ์ก่อนก่อนเริ่มเกมที่พี่เสกเป็นคนสัมภาษณ์น้องก็บอกว่าซ้อมและก็ซ้อมและก็ซ้อมที่นีแกนตอบมานะคะ
ใช่ ครับ ครับผม
นี่คือรางวัลของคนที่ขยันมากๆจริงๆอ่ะเอ็นแบงค์ล่ะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกันมา แล้วก็ไม่เคยโทษกัน แล้วก็ทำให้เราเก่งขึ้นครับ
อ่า
ขอบคุณที่เหนื่อยด้วยกันมา
ฝ่าฟันด้วยกันมาแหละเนาะ
ครับผม
นะคะ
ครับ
พี่จู้ล่ะคะ
ก็รู้สึกดีครับที่ทีมเราเป็นทีมที่แบบบรรยากาศมันดีมันแบบไม่โทษกันเลย ไม่มีหัวร้อนอะไร แล้วก็เชื่อใจในตัวน้องๆทุกคนอยู่แล้วว่าทำได้ครับ
ค่ะนี
ครับผม ค่วามเชื่อใจกันในทีมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะ
เชื่อใจกันนะคะ เอส อาร์ วาย ค่ะ
เชิญท่านต่อไปครับ
ก็ขอบคุณ
ฟอเรนติโนลำตึง
ขอบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เล่นกันดีมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ไตที่ draft ได้ดีมากครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ไตนะคะอ่ะเจ้าโฟงอีกสักรอบมาคิวคิวฮึบฮึบลูกฮึบพูดอีกสักหนึ่งรอบบอกเพื่อนๆร่วมทีมหน่อยเร็ว
อ่ะ
จริงๆก็อยากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นอีมหรือนีแกนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากครับน้องเป็นเด็กที่เก่งมากก็อยากชื่นชมน้องครับแล้วก็แบงค์พี่จูผมปอนหรือพี่ไตก็อยู่กันมานานแล้วก็มีความผูกพันที่ดีแล้วก็ทุกคนเป็นคนที่เก่งมากครับแล้วก็ขอบคุณหลังบ้านไม่ว่าจะเป็นทีมงานของ อี เอ หรือว่าทีมงานหลังบ้านของ Garena ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็วันนี้พ่อแม่ผมมาเชียร์ครั้งแรกก็
เอออยู่ไหนคะคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหน
ผมก็หาไม่เจอเหมือนกัน <laughs> แต่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเชียร์แล้วก็ผมก็ได้แชมป์ก็เอามาให้ได้แล้วนะครับ
อ๋อโอเค ค่ะ อื
แล้วก็
ม
แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็จริงๆก็เป็นแฟนของผมครับคอย support ผมมาตลอดครับ
โอ้
ก็
น่ารัก
จริงๆก็อยู่มาตั้งแต่ผมแบบยังไม่มีอะไรอยู่ตั้งแต่เล่นแบบ
ค่ะ
semi-pro ไม่มีทีมหรือว่าแบบอยู่จนขึ้น Pro League อย่างนี้ก็ยังคอย support ผมตลอดแล้วให้กำลังใจผมเสมอครับผมก็รักเขามากๆครับครับผม
โอ้พ่อหนุ่มไมโครเวฟนะคะขอบคุณ
สุดยอดเลยอ่ะอบอุ่นเลย
ขอบคุณแฟนสาวที่ support ไม่ว่าจะอยู่ตั้งแต่ semi-pro จะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์เขาก็อยู่เคียงข้างคิวคิวนั่นเองนะคะ
ครับผม ครับผมโค้ชครับ อยากจะบอกอะไรลูกทีมของเราบ้างครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณลูกทีมทุกคน โดยเฉพาะอาขอเริ่มจาก สี่ คนที่เราอยู่ด้วยกันมาก่อนนะก็คืออย่างโฟกปอนปิจูแบงก์ก็เราแบบผิดหวังกันมาเยอะ แล้วก็วันนี้ก็ทำสำเร็จจนได้ ก็ขอบคุณที่เหนื่อยมานะ ขอบคุณเนแกนน้องอิม ทั้งสองคนคือเป็นเลือดใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็ทั้งความพยายามมุมานะ แล้วก็ความตั้งใจทำให้ทีมเรามาถึงตรงนี้ได้ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็สุดท้ายอยากขอบคุณโจ้ที่แบบว่าเราแบบกัดฟันกันถึงตรงนี้ได้นะ ขอบคุณ
อ๋อ
เราพยายามกันมาหนักจริง
สุดยอดครับ
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ เราได้พูดถึงคนในทีมกันไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ครับอีกหนึ่งกำลังใจ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดของพวกคุณครับ คือแฟนๆฝั่งนี้เลยครับ
นะ
และก็แฟนๆที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้
รวมถึงขออนุญาตพูดถึงแฟนๆของเจ้าค้างคาวด้วยได้ไหมคะ เจ้ากวินด้วย
อืม
นะคะ พวกเขาก็เติบโตกันมาเนาะ
ครับ
อ่ะ
อยากจะบอกอะไรแฟนๆของเราบ้างครับ
ค่ะ
ทั้งที่อยู่ที่ฮอลล์แห่งนี้และทางบ้านครับ เชิญครับโค้ชครับ
คือไม่รู้จะขอบคุณยังไง ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ทำทีมมาตั้งนาน ตั้งแต่อยู่ทีมเก่าจนมาถึงนะ ตอนนี้อยู่ eArena ทุกคนก็ยังตามเชียร์มาจนถึงตอนนี้ แล้วก็คนใหม่ที่อยู่ eArena ก็ยังเชียร์อย่างนี้อย่างเหนียวแน่น ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากจริง ๆ ที่เป็นแรงผลักดันให้พวกเราตั้งใจแข่งขัน ตั้งใจพัฒนาตัวเองจนมาจนถึงได้แชมป์ได้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไม่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงไปมากกว่านี้แล้ว ขอบคุณมากครับ
สุดยอด
สุดยอด
หนมคิดว่ามันเป็นความปลื้มปิติของโค้ชนั่นแหละนะคะว่าวันนี้เขาสามารถพาลูกทีมที่เขาเอ่อแบบ
ครับผม
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงคือ
ผมรู้ว่าคุณตื้นตัน
หนมเห็น
ผมอยู่ตรงนี้ยังขนลุกเลยอ่ะ
moment เออมาเห็น moment ที่โค้ชใจให้ให้ให้กับน้องๆทุกคน
ครับ
และไม่ว่าจะเป็น feedback ของนักแข่งทุกคนที่ให้กับโค้ชไตนะคะ
ใช่แล้ว
ตื้นตันใจแทน
ตื้นตันใจจริงๆนะครับ และผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ที่ฮอลล์แห่งนี้นะครับ รวมทั้งทางบ้านนะครับ มีความสุขครับ และนี่คือทีมแชมป์ของซีซั่นนี้ครับ eArena ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เข้าไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ยินดีด้วยนะฮะ ยินดีด้วยมากๆเลยครับ ส่งเสียงดังอีกหนึ่งทีกับ eArena
สุดยอดค่ะ
เอาละครับขนมครับ เดี๋ยวเราต้องลงไปด้านล่างกันนะครับ
ค่ะขออนุญาตเกาะพี่แชมป์นะคะ
ขออนุญาตได้เลยครับ ขนมเดินดีๆนะขนมนะ
<laughs> มัน มันสูงมากนะคะ
ผมเชื่อว่าวันนี้ครับ ทุกคนที่อยู่ที่ฮอลล์แห่งนี้ รวมทั้งทุกคนที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
นะครับ วันนี้คุณได้มีแรงบันดาลใจใหม่แล้วครับ นั่นก็คือนักกีฬาทุกคนที่อยู่ที่นี่นะฮะผมเชื่อครับว่าทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ มีความสุข คนที่มีความสุขขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้เกมสนุกไหมคะ สนุกเนาะ
ผมเชื่อนะฮะว่าวันนี้เราได้ผู้ชนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในใจพวกคุณครับ ขอเสียงดังๆให้กับเบคอนไทม์เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะมามอบรางวัลอันทรงเกียรติกันครับ ขนมครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณ